สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะมาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ เป็นสูตรง่ายๆบ้านๆสไตล์ของแม่บ้านเลยค่ะ นี่ค่ะ อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ วิธีทำน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่ของแม่บ้านก็ ทำบ้านๆเลยนะคะ บ้านๆ เดี๋ยวก็จะ ใส่ อันนี้เป็นเต้าเจี้ยวนะคะ แม่บ้านไม่ทำเยอะนะคะ ทำกินครั้งเดียวนะคะ ไม่อยากเอาน้ำมันเค็มค่ะ พอแล้ว ได้เต้าเจี้ยวแล้วก็แม่บ้านก็จะบี้บี้เขาหน่อยนะคะ บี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  ระวังนะคะ ก่อนที่จะใส่อะไรเพิ่มลงไปก็ชิมดูเต้าเจี้ยวด้วยนะคะ ว่าเค็มขนาดไหน อร่อยอ่ะ แม่บ้านจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงนะคะ ก็ใส่น้ำตาล ไอ้รสที่ชอบนี่ปรุงเอาตามใจชอบเลยนะคะ ก็ใส่มะนาวนะคะ วันนี้แม่บ้านจะไม่ใช้น้ำส้มสายชูนะคะ เพราะว่า กลัวพ่อบ้านกับลูกท้องเสียมะนาวแล้วกัน น้ำส้มพริกดองก็ได้นะคะ นี่ใส่ลงไปเลยอร่อยดีค่ะ นี่แล้วก็มาเจ้านี่เลย ที่หั่นหั่นไว้นะคะ โอ้ย <laughs> แม่บ้านไม่ได้เตรียมอะไรเลยเนาะ เอ้ามีดหายไปไหนอะ นี่ค่ะ ต่อไปก็อันนี้เป็นขิงนะคะ ขิงขูดฝอยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเทียมขูดฝอยเหมือนกันค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่พริกแม่บ้านหั่นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่า ลูกชายจะได้มองเห็นจะได้ไม่กินพริกเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ละลายให้เข้ากัน ใครชอบสีคล้ำๆก็ใส่ซีอิ๊วได้นะคะ แต่แนะนำเป็นซีอิ๊วหวานนะคะ เหยาะเป็นซีอิ๊วหวานนิดนึงแล้วกันนะ กลัว กลัว กลัวออกมาเยอะ จะดำไป อุ้ย ต้องเอาออกอีกน้อยนึง พอนะ เดี๋ยวแม่บ้านขอไปใส่น้ำซุปก่อนนะคะ อุ้ย จะบ้านไปไหนนี่หน้าตา ชิมดูก่อน อืม อร่อยอะ อร่อยเลย ใส่ดำอีกเนาะ <laughs> เอาดำไปทิ้งแล้วยังกลับมาใส่ซีอิ๊วอีกค่ะ อร่อยอะ นี่ หอมขิง หอมกระเทียมค่ะ เค็มเค็ม ออก หวานติดลิ้นปลาแรมปลาแรม อร่อยค่ะ ใครชอบเหลวก็ใส่น้ำเพิ่มนะคะ แต่แม่บ้านชอบประมาณนี้ค่ะ อร่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ง่ายใช่ไหมคะ?